สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจภาษาฝรั่งเศสทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับ ผมจะขอตอบ คำถาม ที่ถามเข้ามาทาง Facebook นะครับของผู้ที่สนใจภาษาฝรั่งเศสท่านหนึ่งนะครับ ก็ถามมาว่าจะใช้เทคนิคอย่างไรในการ จำ วิธีการผันคำกริยาภาษาฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็น จริงๆจะมองว่าเป็นยาขมก็ได้ หรือจะเป็นปัญหาธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอดีตก็คงจะเป็นยาขม เพราะว่าเราเรียนอย่างเดียวใช่ไหมครับ เพื่อรู้ อย่างเดียว เพราะว่าโอกาสที่เราจะไป พิมพ์ข้อความเป็นภาษาฝรั่งเศส แสดงความคิดเห็นนู่นนั่นเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยหรือไม่มีเลยนะครับในอดีตอย่างรุ่นที่ผมเรียนไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลย ความรู้ทั้งหมดอยู่ในห้องเรียนต้องมารับจากอาจารย์ผู้สอนอย่างเดียว แต่ณปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะ เรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่ามีเครื่องมือต่างๆนะครับที่เหมาะสม รองรับการใช้งานการศึกษาด้วยตัวเองอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับโปรแกรมที่ผมพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อจะแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาฝรั่งเศส เพื่อประโยชน์ทางด้านการสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับไม่ใช่นำไปใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้เพราะผมเชื่อว่า ถ้ามีคนคนหนึ่งเริ่มสนใจภาษาฝรั่งเศสอย่างจริงจัง แล้วถ้ามีเครื่องมือที่ดี ให้เขาสามารถที่จะฝึกทบทวนต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะใช้ภาษาฝรั่งเศสได้นะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่ผมพัฒนาขึ้น วัตถุประสงค์สำคัญก็คือต้องการสอนภาษาฝรั่งเศส เพื่อใช้ภาษาฝรั่งเศสนะครับ ไม่ใช่สอนภาษาฝรั่งเศสเพื่อรู้ภาษาฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถามเรื่องคำการกระจายคำกริยานะครับ ผมก็ขอแนะนำเว็บไซต์นะครับที่เป็นเว็บไซต์ที่ดีอย่างหนึ่ง เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็คือ reverso.net นะครับ อันนี้ผมก็เมื่อก่อนนี้ถ้าผมมีโปรแกรมแบบนี้ให้ใช้สมัยที่เรียนเนี่ยแล้วก็มี สามารถจะเข้าใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ผมก็คงจะ เรียนภาษาไหนก็ได้นะครับ เพราะในช่วงที่เราสนใจเราก็ สามารถที่จะฝึกแบบนี้เราเขียนเขียนไปแล้วเราก็ มีตัวที่จะมาตรวจให้เราได้เลยทันทีว่าถูกหรือผิดนะครับ อันนี้ก็ผมยกตัวอย่าง ให้เห็นว่าถ้าผม เข้ามาที่ reverso.net แล้วผมต้องการจะทราบว่าโอเค verb to be เนี่ยครับ ภาษาฝรั่งเศสคืออะไร ผมก็จะได้ว่าเป็น être นะครับ แล้วก็ฟังเสียงอ่านได้เลยนะครับ นี่ถ้าจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
To be.
นะครับ แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะครับ
Être.
ก็คือ être นะครับนะ ส่วนโปรแกรมที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าในกรณีนี้นะครับก็คือ เป็นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสนะครับภาษาไทยภาษาฝรั่งเศสนะครับ คลิกที่ français instantané เพื่อฟังเสียง
Français instantané.
ย้ำนะครับว่าถ้าได้ยินเสียงอ่านก็แสดงว่าระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมผ่าน Chrome Browser นะหรือ Browser Chrome นะครับ ถ้าผมถามว่าผมจะใช้เทคนิคอย่างไร ผมก็มีข้อแนะนำเบื้องต้นว่า ภาษาฝรั่งเศสทุกท่านก็คงทราบดีนะครับ ว่าแบ่งคำกริยามาเป็น3หมวดก็คือ กลุ่มที่ 1 ก็คือลงท้ายด้วย er กลุ่มที่ 2 ก็คือลงท้ายด้วย er กลุ่มที่ 3 ก็คือ ลงท้ายหลากหลายนะครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยตัวที่ 1 กับ2เนี่ยเราก็ทำความเข้าใจว่ามันมีรูปแบบการกระจายสม่ำเสมอนะครับ ก็คือถ้าเรา เอา verbe มาตัวหนึ่งเราเห็นว่ามันลงท้ายแบบนี้ เราก็ เป็นกลุ่มที่1ใช่ไหมครับเราก็เริ่มกระจายเนี่ยเราก็จะใช้ pattern เดียวกัน รูปแบบเดียวกันนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้รูปแบบเดียวกัน แต่กลุ่มที่3เนี่ย มันจะมีคำลงท้าย ของตัวที่กระจายแล้วค่อนข้างจะแตกต่างกันนะฮะเราก็เลยเรียกมันว่าไม่เป็นไปตามกฎก็คือ ไม่สม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ ถ้าถามผมว่าเทคนิคสำคัญน่าจะเป็นอะไรนะครับ ผมก็ ถ้าดูกันจริงๆก็คือกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 นี่เราเรียนแป๊บเดียวเราก็ใช้ได้ถูกไหมครับแต่กลุ่มที่3เนี่ยเราประสบปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่ารูปมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ ทีนี้ ในการที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา เราก็ต้องเทคนิคที่ใช้อยู่ก็คือก็จะแนะนำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับ เรียงลำดับความสำคัญนะครับ เหมือนกับว่ากริยาต่อไปนี้ เราคิดว่ามันมีความสำคัญ เพราะว่ามันเจอบ่อยใช้บ่อย ในชีวิตประจำวัน ในกระบวนการคิดของเรานะแม้กระทั่งคิดในใจไม่ได้พูดอะไรกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นกริยาที่ สองตัวแรกที่ต้องแนะนำเลยว่าต้องได้ 100% เลยนะฮะห้ามผิดพลาดก็คือกริยา être กับ avoir นะครับ ซึ่ง ภาษาไทยก็คือเป็นนะครับ แล้วก็มีนะครับ ทีนี้ให้สังเกตว่า ในภาษาไทยเรา เวลาเราเรียนคำว่า to be หรือ être ในภาษาฝรั่งเศส มัน สามารถที่จะในภาษาฝรั่งเศสเอง ก็เหมือนกับภาษา อังกฤษนะครับ ก็คือ to be หรือ être เนี่ยก็สามารถจะนำไปใช้ได้ 3 ความหมายหลักๆ ด้วยกันก็คือเป็น อยู่ คือ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผมพิมพ์คำว่าเป็นอยู่คือแยกนะครับ ก็จะได้ ภาษาฝรั่งเศสเป็น être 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 นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนว่า ภาษาไทยเราใช้รูปต่างกัน แต่ภาษาฝรั่งเศสใช้รูปเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เวลานักเรียนนักศึกษา ใช้ être โดยที่ใจอาจจะคิดว่าเป็นแปลว่าอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ ผิด รูปแบบของมันนะครับ pattern ของมันเนี่ยครับก็จะทำให้ ตีความว่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ในคำว่าอยู่แล้วแต่คำว่าเป็นต่างหากอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นที่มาของการใช้ภาษาอังกฤษแบบผิดๆถูกๆนะครับ ทีนี้ถ้าผม ได้เรียนรู้วิธีการกระจาย verbe être กับ avoir ไปบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะจดเอาไว้ แล้วพอผมจะมาทบทวน ผมก็ พิมพ์คำว่าผมเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเพื่อจะให้รู้ว่าผมกำลังศึกษากริยาตัวนี้อยู่ แล้วผมก็ก่อนที่ผมจะพิมพ์คำว่าเป็นนะผมเข้าผมเข้าไปก่อนที่ผมจะพิมพ์คำว่าเป็นผมก็จด รูปที่ผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็ในที่นี้ก็คือมาว่าผมจด je suis หรือถ้าไม่มีปากกาก็ไม่เป็นไรครับจดในใจก็ได้ก็คือเราก็บอกว่า je suis เราก็จะเห็นคำในใจนะฮะแล้วผมก็พิมพ์คำว่าเป็นเข้าไปถ้า ผลลัพธ์มันออกมาถูกต้องตรงกับที่เรา คิดไว้ในใจนะครับเราก็ถือว่าเราจำได้แล้วครับหลังจากนั้นผมก็ทำกับ บุรุษสรรพนามตัวอื่นในลักษณะเดียวกันนะครับ จนกระทั่งครบนะครับทำไปจนกระทั่งครบนะ เห็นไหมครับถ้าเราไล่วิธีการแบบนี้ไปจนกระทั่งครบเราก็ สามารถที่จะตรวจสอบได้เองเลยนะครับว่าเราจำผิดจำถูกมากน้อยแค่ไหนและถ้าตรงไหนที่เราเขียนไม่ถูกบ่อยๆนะครับเราก็ concentrate ก็คือ พุ่งไปที่ รูปกระจายตัวนั้นนะครับว่าทำไมมันจึงผิดนะฮะเราก็ต้องเอามาเขียนใหม่นั่นใหม่นะครับ เช่นพวกเราเป็นนะครับ nous sommes ลงท้ายด้วย es นะครับ คุณเป็นนะลงท้ายด้วย vous êtes ลงท้ายด้วย es นะครับพวกเขาเป็นนะครับ ในหลักการเดียวกันนะครับก็คือเราใช้กับ verb มีนะครับ ผมมีเธอมีอันนี้เราก็ผันไปได้เลยนะครับก็คือผันในใจไปแล้วเราก็หาคำตอบได้เองเราก็จะรู้ว่า ถ้ารูปกระจายของบุรุษสรรพนามตัวไหนมันยังไม่ถูก มันผิดอยู่บ่อยๆเนี่ยเราก็มานั่งหาสาเหตุพอเราหาสาเหตุเจอสมองก็จะเข้าใจแล้วก็พอครั้งต่อไปเราก็ทบทวนให้เกิดเขาเรียกอะไรปฏิกิริยา ที่ฉับพลันนะครับก็คือพอเราเห็นตัวนี้ปั๊บคิดว่าเป็นเขามีเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้เป็น il a นะครับ พวกเรามีก็เป็น nous avons นะครับคุณมี vous avez ก็ต้องได้เลยทันทีนี่ก็คือปฏิกิริยาฉับพลันนะครับหรือภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่าเป็น réflexe นะครับ réflexe ที่นี้ก็คือเหมือนกับเวลาเรา สมัย เด็กๆผมก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาก็สอนว่าที่หัวเข่าเราเนี่ยถ้าผมเอาอะไรหามาตีเบาๆที่หัวเข่าเราก็จะกระตุกใช่ไหมครับขาเราก็จะกระตุก ตรงนั้นก็คือปฏิกิริยาตอบกลับเหมือนกับว่าเวลาเรา มือเราไปโดนอะไรก็ตามที่มัน ร้อนร้อนจัดนะครับ ร่างกายเราก็สร้างมีระบบเรียกว่าระบบประสาทตอบกลับฉับพลันนะครับก็คือ พอเราไปโดนอะไรที่ร้อนนิดนึงเราก็จะ สมองเราไม่ได้ไปสั่งแบบให้เอา เหมือนกับมือเราออกนิ้วออกจากวัตถุที่ร้อนตัวนั้นนะครับแต่มันเป็นประสาทอัตโนมัติเหมือนกับว่าพอเจออย่างนี้ปั๊บมันก็ทำเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาความสามารถในการ ผันคำกริยาภาษาฝรั่งเศสให้ออกมาในลักษณะนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็น français instantané ก็คือ conjugaison instantanée ก็คือการผันคำกริยาแบบทันใจนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็พวกเขามีนะครับเพราะฉะนั้น พอเราทำงานมาถึงตรงนี้เราก็อาจจะ concentrate มาที่พวกเขาเป็นกับพวกเขามีโดยเฉพาะนะครับว่าในภาษาฝรั่งเศสเราก็มักจะถูกทดสอบว่าเราแยกออกหรือเปล่าว่าเวลาคนฝรั่งเศสพูดว่า ils sont กับ ils ont เขากำลังหมายถึงพวกเขาเป็นหรือเขากำลังหมายถึงพวกเขามีนะครับอันนี้ก็ลองฟังเสียงดู
Ils sont, ils ont.
อันนี้ก็ ils sont กับ ils ont มีเสียงสั่นกับเสียงไม่สั่นนะครับอันนี้เราก็ทบทวนได้แล้วนะครับทีนี้ ส่วนกริยาตัวที่เหลือนะครับเราหลังจากที่ผมเรียงลำดับความสำคัญแล้วว่าอย่างเช่น verbe aller verbe venir นะครับเพราะฉะนั้น verbe aller เนี่ยครับก็คือไปเนี่ยครับก็ให้สังเกตว่ามันลงท้ายด้วย er นะครับก็จริงนะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่1แต่ว่า เวลาเราผันแล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามกฎของการผันกลุ่มที่1เนี่ยเราก็เลยจัด er เนี่ย aller เนี่ยเป็นกลุ่มที่1ไม่ได้ต้องเป็นอยู่ในกลุ่มที่3ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือคำว่ามานะครับ ต้องนะครับ ต้องการนะครับ สามารถอันนี้ก็เป็นคำกริยาหลักๆนะครับที่เราควรที่จะมีระบบประสาทอัตโนมัติตอบกลับเลยทันทีก็คือพอถามว่าเอาอะไรกระจายให้ฟังเนี่ยเราก็สามารถจะ กระจายออกมาได้เลยอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ลังเลนะครับส่วนที่ว่าเป็นประสาทตอบกลับอัตโนมัติก็คือหมายความว่า เราพัฒนาระบบประสาทที่จะทำให้ กระจายคำกริยาหลักๆเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าผมบอกว่าเขาผมไปใช่ไหมครับผมไป เธอไปนะครับอันนี้ก็ระบบประสาทอัตโนมัติก็คือ je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont นะครับก็ไปจบลงด้วยที่คำว่าพวกเขาไปเห็นไหมครับก็ ils vont นะครับ พอเราได้ตัวนี้นะครับเราที่เหลือเราก็ดำเนินการต่อไปนะครับเช่นมานะครับก็ใช้บ่อยอยู่แล้วถูกไหมครับผมมาโรงเรียนผมไปโรงเรียน ผม มาเธอมานะครับจนกระทั่งพวกเขามานะครับกริยาต่อไปที่คิดว่าใช้บ่อยด้วยมากๆเหมือนกันคือเข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจผมเข้าใจนะครับ ไล่ไปจนกระทั่งพวกเขาเข้าใจ นะฮะ แล้วก็ช่วงที่อย่างกรณีของเว็บเข้าใจ comprendre เนี่ยนะครับเราอาจจะ นำตัวอย่างอื่นมาเทียบเช่น เราสังเกตดูนะครับว่า comprendre เนี่ยถือว่า ไม่เป็นไปตามกฎนะครับเพราะว่า prenne ตัว
Comprendre, je comprends, ils comprennent.
นี้ นะครับลงท้ายด้วย n d z n แล้วก็ ent นะครับในขณะที่สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าคอยที่แปลว่า wait นะหรือคอยเนี่ยนะครับผม พิมพ์คำว่า ผมคอยนะครับ เราก็ลงท้ายดูแล้วก็ลงท้ายคล้ายๆกับ comprendre นะฮะ แต่ถ้าผมพิมพ์
Comprendre, je comprends, ils comprennent. Attendre, j'attends.
คำว่าพวกเขาคอยนะครับ เห็นไหมครับก็เราก็จะสังเกตนะครับว่า ตัวนี้แทนที่เราจะเป็น attend นะฮะถ้าผมเขียนเป็น e ตรงนี้นะครับ e
Comprendre, je comprends, ils comprennent.
n n e n t ก็ต้องออกเสียงเป็น ils attendent นะครับแต่ว่าตรง
Attendre, j'attends, ils attendent.
นี้ มันไม่ได้เป็น attend แต่ก็กลับมาเป็น attend attend เนี่ย ils attendent เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารูปแบบการผันเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับตรงนี้ก็ต้อง ผู้ที่สนใจก็ต้องรีบทำความเข้าใจโดยเร็วเพราะว่ามันเป็นข้อแตกต่างที่ทำให้สมองเรา จำผิดพลาดได้นะครับ คำกริยาอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสามารถใช่ไหมครับสามารถ นี้เราก็ ผมสามารถนะครับ เธอสามารถทีนี้ให้เราสังเกตง่ายๆก่อนนะครับว่า ตัวกริยา กลุ่มที่3ที่ไม่เป็นไปตามกฎเนี่ยครับมันก็มักจะนะครับก็คือ je peux tu peux ให้สังเกตดูว่า กรณีของสามารถ pouvoir ใช่ไหมครับลงท้ายด้วย er เนี่ยครับในกรณีนี้แต่ว่าพอมันผัน เป็นรูป ตามกาล présent เนี่ยครับมันก็เปลี่ยน ตัวเขาเรียกตัวนี้คือตัวราก เนี่ยครับไปเลย
Pouvoir, je peux, tu peux.
นะครับ ไม่ใช้คำว่าปูตัวนั้นมาใช้นะครับ ซึ่งปูตัวนี้มันไปใช้ใน นูกับวูนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจเทคนิคตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้ต่อไปนะครับอย่างรวดเร็วนะครับว่าเธอสามารถ เพราะฉะนั้นถ้ามันลงท้ายด้วย x ใช่ไหมครับพอมาเป็น บุรุษที่3นะครับมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นจาก x ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัว t แทนนะครับ พอเราใช้ภาษาฝรั่งเศสมาถึงจุดหนึ่งกระจายภาษาฝรั่งเศสมาถึงจุดหนึ่งเราก็จะพบว่า เรากับพวกเราเนี่ยหรือพวกเรากับคุณนะครับมันจะกลับไปใช้ รูป ที่เป็น infinitive เห็นไหมครับ ปู
Pouvoir, je peux, tu peux, il peut, nous pouvons.
นะครับก็คือหมายว่ามันใช้ราก P O U V ตัวนี้มาเห็นไหมครับแล้วก็เติม ONS เข้าไปนะครับ คุณสามารถ ถ้าเราเข้าใจประเด็นของ nous เราก็เข้าใจประเด็นของ vous ได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อไปก็พวกเขา สามารถ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีการยกเว้นใดๆเราก็จะพบว่า ประธานก็คือบุรุษที่1เอกพจน์บุรุษที่2เอกพจน์บุรุษที่3เอกพจน์และบุรุษที่3พหูพจน์เนี่ยจะใช้รูปแบบใกล้เคียงกันนะครับเห็นไหมก็คือ P E U P O U เป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็พอมาเป็นของบุรุษที่3ก็ V E N T นะครับอันนี้เราก็สามารถจะจำ pattern ที่ในท่ามกลางความไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็มีความสม่ำเสมออยู่มาถึงระดับหนึ่งนะครับเราก็จำตัวนั้นออกมาให้ได้นะครับ ในลำดับต่อไปก็คือวิธีการ กริยาก็คือสมมุติว่าผมเรียงลำดับคำกริยาที่มีความสำคัญยิ่งยวดในถ้าผมคิดว่าผมจะใช้ภาษาฝรั่งเศสให้ถูกต้องทุกครั้งเนี่ยครับผมก็ได้ลำดับออกมานะฮะเพราะฉะนั้นคำกริยาต่อไปที่น่าสนใจคืออย่างเช่นคำว่าต้องนะก็คือคำว่าต้องนะผมต้อง นะครับ เธอต้องนะครับ อันนี้ก็ พวกเขาต้องนะครับ เราก็จะพบว่า doivent ก็จะหลักการเดียวกันเห็นไหมครับมันจะกลับมาตัวนี้อาจจะเพี้ยนหน่อยก็คือ ของ doivent ตัวนี้มันไม่ได้กลับมาใช้ตัวนี้อีกละแต่เป็นกลับไปใช้ DOE นะครับ DOE แล้วก็ VENT อันนี้ก็ ไม่เป็นไปตามกฎอีกเหมือนกันก็คือต้องจำอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือกริยาที่น่าสนใจก็คือ vouloir ใช่ไหมครับ vouloir ก็คือต้องการนะครับ ผมต้องการนะครับ พวกเราต้องการนะครับพวกเขาต้องการนะครับเราก็เห็นว่า vouloir je veux nous voulons ils veulent ils veulent นะครับ โอเคนะครับสำหรับ บทเรียนในวันนี้ผมก็คิดว่าไม่อยากให้ยืดยาวมากนะครับจะไม่งั้นจะทำให้ นักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่านเบื่อนะครับผมก็จะขอจบ ข้อแนะนำเบื้องต้นในการผันคำกริยาภาษาฝรั่งเศสในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนการผันการใช้ การต่างๆเดี๋ยวผมจะเก็บรวบรวมข้อมูลมา เล่าให้ฟังในโอกาสต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ